มาคลายถุงออกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ ผมได้ไปต่อยอดมะม่วงเอาไว้นะครับมะม่วงสีม่วงนะครับเอาไปต่อบนต้นมะม่วงสีเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันติดหรือยังนะครับ
มาเอาไหมนี่ ทำริมอันนี้เขาเรียกว่าซอยริม เอาอธิบายเลย
อธิบายทีหลังได้ เดี๋ยวผ่าอันนี้ก็ผ่าลงไปประมาณสัก1 นิ้วนะครับ ผ่าให้มันพอดีตรงเนี้ย แล้วก็เสียบ น้อยไปหน่อยครับลงลึกหน่อยนึง เสียบ ให้เปลือกมันชิดด้านใดด้านหนึ่งนะถ้ากิ่งมันไม่เท่ากัน เนี่ยเห็นไหมครับ ให้เปลือกมันชิด ถ้าเปลือกมันไม่ชิดมันจะไม่ติด พอฟังได้
อันนี้มัดแน่นไหมนี่
แน่นเปี้ยเลย เอาให้แน่นแบบเต็มที่เลย ซีลกัน นี่ก็ใช้ถุงซีลอาหารหรือถุงอะไรก็ได้นะครับกันน้ำเข้า
อ๋อนี่ใช้ถุงดำได้ไหมครับนี่
ได้
อ๋อ
ถุงดำก็ได้
ถุงดำนี่ปกติเห็นจะโจใช้ครับ แต่ว่าเราก็ใช้ได้นะครับจะใช้พันอันนี้พันกิ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันจะไม่พันหัวคนไม่ได้หรอครับถุงดำ
<laughs>
<laughs>
ตันหัวคนก็ยุ่ง
ดูว่าจะโจถุงดำไงถามว่าถุงดำใช้วาดได้หรือเปล่า
<laughs> พอมาตรงปลายนี้ก็พันหลวมๆนะครับไม่ต้องพันแน่น แค่ไม่ให้ อากาศโดนอากาศมากแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็มัดไว้เลย โอเคแค่นี้พอ อันนี้เดี๋ยวเราคอยมาดูนะครับว่ายอดมันจะออกหรือไม่ออก
จะยัง
มะม่วงที่ผมต่อยอดเอาไว้นะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เรามาดูกันว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ผมเปิด ถุงออกก่อนแล้ว สงสัยจะไม่ติดเพราะว่า ยอดมันออกสีดำนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู ด้านนี้ ก้านนี้ มี ปลายยอด ปลายเขียวๆออกมาแสดงว่า น่าจะได้เลยนะครับมาคลายถุงออกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย มีใบมียอดโผล่มาแล้ว แสดงว่า ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองเปิดถุงดูนะครับ ที่ผมทำนี่ก็คือทำแบบ ทดลองนะครับไม่ใช่แบบมือ อาชีพนะครับ ลองทดลองดู อย่างที่ว่าหลายๆคลิปเขาบอกว่าเอายอดมะม่วง พันธุ์นั้นเอามาไว้บนต้นนี้เอาพันธุ์นี้เอาหลายๆพันธุ์มาไว้บนต้นเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นี่มียอด ออกมาแล้ว ก็แสดงว่าติดแล้วนะครับ ที่ผมต่อยอดเอาไว้ มันอยู่ที่การเลือกยอดเลือกกิ่งด้วยนะครับ ยอดที่เรานำมาต่อนะครับ ว่ามันประมาณไหน อายุของยอด แก่มากแก่น้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมันย้อนแสง นี่ ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่เอาออกนะครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้มันแข็งแรงดีๆตรงนี้เขาเดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ อันนี้นี่ผมก็ถุงออกให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหุ้มไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถ้ามันโดนลมโดนอากาศเร็วเกินไปมันก็ อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าเหมือนเด็กอ่อนนะครับ ออกมาใหม่ๆมันจะต้อง อุณหภูมิมันจะต้องได้นะครับ เดี๋ยวความคืบหน้ามันจะเจริญเติบโตไปแค่ไหน เดี๋ยวช่อง KaLaLand จะอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประสบผลสำเร็จ1กิ่งนะครับ อีกกิ่งหนึ่งแห้ง ดำนะครับ กิ่งนี้ไม่ติด กิ่งนี้ติดนะครับ ใช้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ